ตื่นมาก็ฝึกใจได้เลย การเริ่มต้นวันด้วยสติ เมื่อเราตื่นขึ้นมาในแต่ละวันเป็นช่วงเวลาที่จิตยังอ่อนโยนสดใหม่ ยังไม่ถูกรบกวนด้วยเรื่องวุ่นวายของโลกภายนอกช่วงเวลานี้จึงเปรียบเสมือน พื้นดินที่ยังไม่ถูกเหยียบย่ำ พร้อมให้เราปลูกเมล็ดแห่งการฝึกใจลงไปได้อย่างงดงาม การฝึกใจไม่ต้องรอให้มีเวลาว่างไม่ต้องรอไปวัดหรือรอให้มีทุกข์ก่อนถึงจะนึกถึงธรรมะ แต่สามารถเริ่มได้ตั้งแต่ลืมตาตื่นในตอนเช้า ตื่นปุ๊บฝึกปั๊บคืออะไร สัมผัสแรกของสติ แค่เราตื่นขึ้นมาแล้วรู้ตัวว่าเราตื่นแล้ว ก็เป็นการฝึกสติแล้วเป็นการต้อนรับวันใหม่ด้วยความรู้ตัว ไม่ปล่อยให้จิตหลับไหลต่อไปในห้วงของความคิดฟุ้งซ่านฝึกใจด้วยการมีสติรู้ตัวตั้งแต่ลืมตา ตั้งจิตไว้ในความดี การฝึกใจไม่จำเป็นต้องซับซ้อน แค่เราคิดว่าวันนี้จะพยายามไม่พูดร้ายไม่คิดร้ายไม่ทำร้ายใคร ก็เป็นการวางจิตให้อยู่ในทางของธรรม เริ่มวันด้วยความกรุณา ลองตั้งใจว่าวันนี้จะเป็นวันที่ใจเรานุ่มนวลต่อทุกคน แม้ยังไม่ได้ลุกจากเตียง ก็สามารถวางเมล็ดแห่งเมตตาในใจไว้ก่อนได้เป็นการฝึกใจให้รู้จักเห็นใจคนอื่นตั้งแต่เริ่มต้นวัน ทำไมต้องฝึกใจตั้งแต่ตื่น เพราะจิตใจของเราถูกกระตุ้นตลอดทั้งวันไม่ว่าจะด้วยข่าวสารงานคนหรือสถานการณ์ ถ้าไม่ฝึกใจไว้ก่อนจิตก็จะถูกโลกดึงไปทางโน้นที่ทางนี้ที่ตื่นมาก็เครียด ตื่นมาก็หงุดหงิดตื่นมาก็แบกภาระโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเรารู้จักฝึกใจตั้งแต่เช้าต่อให้วันนั้นมีเรื่องหนักแค่ไหน ใจก็พร้อมรับมือได้อย่างมั่นคงมากขึ้น เพราะมีฐานของสติและความรู้ตัวอยู่แล้ว วิธีง่ายๆในการฝึกใจหลังตื่นนอน หายใจรู้ตัว3ลมหายใจ เมื่อตื่นขึ้นมาลองหายใจเข้าออกอย่างรู้ตัว3ครั้งไม่ต้องทำอะไร แค่รู้สึกถึงลมหายใจและรู้ว่านี่เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีโอกาสได้ฝึกอีกวันหนึ่ง ตั้งจิตอธิษฐานเบาๆ อาจตั้งใจไว้ว่าขอให้วันนี้ใจเราสงบขอให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองขอให้เรารู้จักให้อภัยทั้งตนเองและผู้อื่น ยิ้มให้ตัวเอง ก่อนลุกจากเตียงลองยิ้มให้ตัวเองยิ้มให้ชีวิตที่ยังได้ฝึกอีกวันหนึ่งเป็นการปลุกจิตให้สว่างไสวอย่างอ่อนโยน ตื่นมาฝึกใจแม้ไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ก็เป็นการเริ่มต้นที่มีพลัง ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธินานๆไม่ต้องสวดมนต์ยาวๆการฝึกใจคือเรื่องเล็กๆที่เราทำได้ทุกวัน แค่เราตื่นมาแล้วไม่ลืมใจตื่นมาแล้วไม่ปล่อยให้ชีวิตไหลไปตามอัตโนมัติก็เป็นจุดเริ่มต้นของการมีชีวิตอย่างมีสติ เพราะถ้าเราเริ่มต้นวันด้วยใจที่ดีวันนั้นก็มีแนวโน้มจะเป็นวันที่ใจเราแข็งแรงอดทนและอ่อนโยนต่อโลกมากขึ้น หัวข้อตื่นมาก็ฝึกใจได้เลยคือการชี้ให้เห็นว่าการฝึกธรรมะไม่ได้ต้องรอเวลา ไม่ต้องหาสถานที่พิเศษและไม่ต้องรอให้ทุกก่อนแต่เริ่มได้เลยจากภายในใจของเรา ตั้งแต่ลืมตาตื่นในทุกเช้าเพราะแต่ละเช้าคือโอกาสใหม่ที่ธรรมะจะได้ทำงานร่วมกับชีวิตจริงของเรา เช้าวันใหม่ทุกวันคือของขวัญชิ้นใหญ่ที่ธรรมชาติมอบให้เรา แม้บางครั้งเราจะรู้สึกว่าวันเก่าที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ความวุ่นวายหรือความทุกข์แต่เช้าวันใหม่กลับเป็นโอกาสให้เราล้างใจ ทำความสะอาดจิตและเริ่มต้นฝึกใจใหม่ได้ทุกครั้งที่ลืมตาตื่น คำว่าตื่นมาก็ฝึกใจได้เลยเป็นคำพูดง่ายๆที่แฝงไปด้วยปรัชญาและวิถีชีวิตที่ลึกซึ้ง มันสอนให้เราเห็นคุณค่าของการรู้ตัวในปัจจุบันตั้งแต่เริ่มต้นวัน ว่าใจของเราสามารถฝึกฝนได้ตลอดเวลาและทุกวันล้วนมีความหมาย ตื่นนอนคือโอกาสแรกของวันกับการฝึกใจ จิตใจของเรามีธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาทุกวันใจเราเจอกับสิ่งเร้าหลากหลาย ทั้งสิ่งดีและไม่ดีบางวันจิตใจสงบบางวันว้าวุ่นเมื่อเรานอนหลับใจจะถูกพัก แต่ทันทีที่เราลืมตาขึ้นนั่นคือช่วงเวลาที่จิตใจเรากลับมามีชีวิตอีกครั้ง การตื่นนอนเป็นเหมือนการรีเซ็ตหรือเริ่มต้นใหม่ให้กับจิตใจ หากเราเริ่มต้นวันด้วยความรู้ตัวความตื่นรู้ในใจเราก็จะมีฐานที่มั่นคงในการรับมือกับเรื่องต่างๆที่จะเกิดขึ้น การตื่นนอนแล้วฝึกใจคือการหยุดความคิดฟุ้งซ่านที่มักแทรกเข้ามาโดยเฉพาะความกังวลกับเรื่องในอนาคต หรือความเสียใจเรื่องในอดีตจิตใจที่ฝึกฝนตั้งแต่เช้าจะไม่ถูกดึงไปกับความคิดเหล่านั้นง่ายๆเพราะมีความตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบัน ฝึกใจด้วยสติรู้ตัวตั้งแต่ลืมตา สติคือหัวใจสำคัญของการฝึกใจในทางพระพุทธศาสนาเมื่อเราตื่นนอน การมีสติรู้ตัวในทันทีว่าเราตื่นแล้วเป็นการเริ่มต้นฝึกใจที่ง่ายที่สุดและสำคัญที่สุด ตัวอย่างง่ายๆที่ทำได้คือ รู้ตัวขณะที่ลืมตาว่าจิตใจเราอยู่ตรงไหนมีความรู้สึกอย่างไรเช่นรู้ว่าเหนื่อยเหงาดีใจหรือวิตกกังวล รู้ตัวขณะที่ลุกจากเตียงว่าเรากำลังลุกขึ้นทำอะไรเช่นล้างหน้าแปรงฟันหรือเดินไปยังที่อื่น รู้ตัวขณะที่หายใจให้ใส่ใจในลมหายใจเข้าลึกๆและออกช้าๆเพื่อให้จิตใจนิ่งขึ้น การฝึกสติในเวลานี้เหมือนการสร้างฐานจิตให้มั่นคงเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุการณ์ทั้งหลายที่ต้องเจอในวันนั้น ตั้งเจตนาหรืออธิษฐานใจในตอนเช้า เมื่อเรามีสติรู้ตัวแล้วสิ่งต่อไปคือการตั้งเจตนาในใจเป็นเหมือนการกำหนดเป้าหมายใจของวันนั้นเช่น วันนี้จะเป็นวันที่ใจฉันสงบ วันนี้ฉันจะพยายามใจเย็นไม่โกรธใครง่ายๆ วันนี้ฉันจะเห็นความดีในตัวเองและคนอื่น วันนี้ฉันจะอดทนกับความไม่สะดวกสบาย เจตนาเหล่านี้จะเป็นเข็มทิศนำทางใจเราให้รู้ว่าเมื่อเกิดความรู้สึกหรือสถานการณ์ยากลำบาก เราจะกลับมาหาเป้าหมายนี้เพื่อฝึกใจให้มั่นคง การฝึกใจไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่แต่ต้องสม่ำเสมอ หลายคนอาจคิดว่าการฝึกใจต้องนั่งสมาธิหลายชั่วโมงหรือต้องพูดคุยกับพระอาจารย์เป็นเวลานาน แต่ความจริงแล้วการฝึกใจที่แท้จริงคือการรู้ตัวในชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นในทุกช่วงเวลา การเริ่มฝึกใจตั้งแต่ตอนตื่นนอนคือจุดเริ่มต้นที่ง่ายที่สุดและสำคัญที่สุด เพราะ เป็นช่วงเวลาที่ใจยังไม่วุ่นวายมาก เป็นโอกาสที่จะสร้างนิสัยดีๆให้เกิดขึ้นในชีวิต เป็นการสร้างสติและความรู้ตัวที่จะพาเราไปตลอดทั้งวัน ฝึกใจเมื่อยังนอนอยู่บนเตียง ไม่ต้องรีบลุกขึ้นมาทันทีที่ตื่นลองใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที หายใจเข้าออกอย่างช้าๆ สังเกตความรู้สึกในใจ ยิ้มให้ตัวเองเบาๆ รู้สึกขอบคุณที่ยังมีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตอีกวัน นี่คือการฝึกใจที่ละเอียดและอ่อนโยนที่สุดช่วยให้เราไม่รีบเร่งและเริ่มวันด้วยความสุขสงบ ข้อดีของการฝึกใจตั้งแต่ตื่นนอน จิตใจสงบขึ้นเมื่อตื่นขึ้นมาแล้วมีสติจะช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลในระหว่างวัน เพิ่มความอดทนเพราะใจที่ได้ฝึกแล้วจะสามารถรับมือกับความไม่สะดวกใจหรือความท้าทายต่างๆได้ดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นเพราะฝึกให้เห็นความดีในทุกช่วงเวลาของวัน ชีวิตมีความหมายขึ้นเพราะเราเริ่มเข้าใจว่าทุกวันคือโอกาสที่เราจะฝึกใจและพัฒนาตัวเอง ฝึกใจในตอนเช้าคือการเปิดประตูสู่ชีวิตที่มีสติ ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าและความวุ่นวายการฝึกใจตั้งแต่ตื่นนอนช่วยให้เราไม่หลงทางในความคิดและความรู้สึก ไม่ว่าวันนั้นจะเจออะไรเราก็จะมีฐานที่มั่นคงมีสติที่จะรับรู้และมีความเมตตาต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น เมื่อเราฝึกใจได้ในตอนเช้าก็เหมือนได้ปลูกต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงไว้ในสวนใจของเรา ต้นไม้นั้นจะเติบโตคอยให้ร่มเงาและความสงบในวันที่ชีวิตร้อนแรง บทส่งท้าย ตื่นมาก็ฝึกใจได้เลย คือบทเรียนธรรมะที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เป็นคำเชื้อเชิญให้เราตื่นจากนิทราแห่งความวุ่นวายทางใจ และเริ่มต้นชีวิตในแต่ละวันด้วยความรู้ตัวที่มั่นคง อย่ารอให้เวลาหรือสถานการณ์สมบูรณ์ก่อนจะฝึกใจเพราะจริงๆแล้ว เรามีโอกาสฝึกทุกวันทุกนาทีและทุกเช้าที่เราลืมตาตื่น ดังนั้นในเช้าวันนี้ก่อนจะลุกไปทำกิจกรรมใดๆลองหยุดสักครู่หายใจเข้าลึกๆยิ้มให้กับตัวเอง แล้วตั้งใจฝึกใจให้เป็นเพื่อนแท้ที่ดีที่สุดของชีวิตคุณ ฝึกใจตั้งแต่ตื่นไม่ใช่แค่การรู้ตัวแต่คือการปลูกนิสัยใจดี การรู้ตัวตอนตื่นไม่ได้หมายความแค่ตื่นแล้วรู้ว่าเราตื่น แต่ยังหมายถึงการตั้งใจปลูกจิตใจที่ดีเข้าไปในแต่ละวัน เช่น ปลูกจิตใจแห่งความเมตตา ลองคิดถึงคนที่เรารัก หรือแม้แต่คนที่เรารู้สึกไม่ถูกใจแล้ว ภาวนาให้เขามีความสุขมีสุขภาพดี ปลูกจิตใจแห่งความกรุณาต่อตนเอง ไม่ว่าคืนก่อนเราจะทำผิดพลาดหรือเหนื่อยล้า แค่ตื่นขึ้นมาก็ควรให้อภัยและรักตัวเอง ปลูกจิตใจแห่งความขอบคุณ ขอบคุณสิ่งเล็กๆรอบตัวเช่น อากาศที่สดชื่นเสียงนกร้องหรือร่างกายที่ยังแข็งแรง การปลูกนิสัยเหล่านี้ในตอนเช้าจะทำให้จิตใจค่อยๆสะสมพลังบวกมีความสุขง่ายขึ้น และพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายในวันนั้นด้วยความสงบ จงอย่าปล่อยให้ใจเราถูกดึงไปด้วยความคิดอัตโนมัติ พอเราตื่นปุ๊บหลายครั้งจิตใจก็เริ่มพาเราวิ่งไปไกลแล้วเช่นวางแผนเรื่องงานที่ยุ่งยาก หรือนึกถึงเรื่องเครียดต่างๆหากเราไม่ฝึกใจจะทำให้วันนั้นทั้งวันเต็มไปด้วยความกังวลความเครียดหรืออารมณ์ลบ แต่ถ้าเราฝึกใจด้วยการรู้ตัวตั้งแต่เช้าเราจะมีพื้นที่ให้ใจได้พักผ่อน ได้หยุดความคิดที่วงเวียนรบกวนและกลับมาสู่ความสงบในปัจจุบัน ฝึกใจตั้งแต่ตื่นช่วยเพิ่มพลังใจในการใช้ชีวิต ชีวิตไม่ได้มีแค่ช่วงเวลาสงบแต่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและอุปสรรค การมีใจที่ฝึกไว้ดีตั้งแต่เช้าจะเหมือนเกราะป้องกันที่ทำให้เราไม่แตกสลายง่ายๆ เช่น เมื่อเกิดความโกรธขึ้นมาใจที่ฝึกสติมาตั้งแต่เช้าจะรู้ทันและไม่ปล่อยให้โกรธควบคุม เมื่อเจอคำวิจารณ์หรือสถานการณ์ตึงเครียดใจที่ฝึกมาก่อนจะมีความเมตตาต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น เมื่อเหนื่อยล้าใจที่ฝึกไว้จะยังมีความสงบที่เติมพลังให้ฟื้นตัวเร็วขึ้น ฝึกใจตั้งแต่เช้าทำให้เราเป็นเจ้าของชีวิต แท้จริง หลายคนใช้ชีวิตโดยให้เหตุการณ์ภายนอกเป็นผู้กำหนดอารมณ์และความรู้สึก แต่การฝึกใจตั้งแต่เช้าคือการยึดคืนอำนาจในใจเราเอง เราจะไม่ถูกชีวิตลากไปตามอารมณ์หรือความคิดแปรปรวน แต่เราจะเป็นผู้เลือกตอบสนองต่อสิ่งต่างๆอย่างมีสติและปัญญา ตัวอย่างกิจวัตรง่ายๆเพื่อฝึกใจตั้งแต่ตื่น สวดมนต์หรือภาวนาอย่างใจสงบหากมีเวลาเพียงไม่กี่นาทีก็ช่วยให้ใจมั่นคง นั่งนิ่งๆในที่สงบสัมผัสลมหายใจให้รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกอย่างเต็มที่ เขียนบันทึกขอบคุณสั้นๆเช่นวันนี้ขอบคุณอะไรบ้างหรือวันนี้อยากทำอะไรดีๆให้ตัวเองและคนอื่น ยิ้มและพูดกับตัวเองด้วยความเมตตาเช่นฉันจะดูแลใจตัวเองดีๆวันนี้ กำหนดเจตนาใจดีให้วันนั้นเต็มไปด้วยความเมตตาความอดทนหรือความสงบ เมื่อใจฝึกได้ตั้งแต่ตื่นวันทั้งวันก็เต็มไปด้วยความสุข การฝึกใจตั้งแต่เช้าไม่ใช่แค่การเตรียมพร้อมรับมือกับความทุกข์หรือความเครียด แต่ยังเป็นการเปิดทางให้ความสุขความสงบไหลเข้ามาในชีวิตด้วย วันใดที่เราเริ่มต้นวันด้วยที่สงบและรู้ตัววันนั้นเราจะเห็นความสุขจากสิ่งเล็กๆรอบตัวได้ง่ายขึ้น เราจะยิ้มให้คนแปลกหน้าได้ง่ายขึ้นและจะมีใจพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น ตื่นมาก็ฝึกใจได้เลยคือการทำให้ธรรมะเป็นเรื่องง่ายและใกล้ตัวไม่ใช่แค่ข้อคิดธรรมดา แต่เป็นการชวนให้เราใช้ชีวิตด้วยสติและความเมตตาในทุกช่วงเวลา จงให้เวลาตื่นนอนเป็นเวลาศักดิ์สิทธิ์ของใจ จงเริ่มฝึกใจตั้งแต่ลืมตาไม่ว่าวันนั้นจะดีหรือร้ายอย่างไร จงเป็นผู้ที่รู้ตัวในทุกลมหายใจและทุกความรู้สึก เพราะใจที่ฝึกดีตั้งแต่เช้าจะเป็นหัวใจที่แข็งแรงสำหรับทุกวันของชีวิต ใจที่ตื่นคือใจที่พร้อมจะเป็นตัวเองในทุกวัน การตื่นขึ้นมาในแต่ละวันไม่ได้เป็นแค่การลืมตาจากการนอนหลับแต่เป็นการตื่นใจอย่างแท้จริง คือการปลุกใจให้มีสติมีความรู้ตัวมีความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น ใจที่ตื่นตั้งแต่เช้าคือใจที่ไม่ถูกลากไปตามความคิดและอารมณ์ที่ผันแปรแต่เป็นใจที่ยืนหยัดอยู่กับปัจจุบัน ไม่ว่าจะวันนั้นจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือร้ายใจที่ฝึกมาอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราไม่หลงทางในความรู้สึกไม่ตกหลุมแห่งความทุกข์และรู้จักปล่อยวางในเวลาที่จำเป็น ขอให้ทุกเช้าเป็นการเริ่มต้นที่งดงาม ในทุกเช้าขอให้เราได้ใช้เวลาสั้นๆก่อนลุกจากที่นอนเพื่อทักทายใจตัวเองด้วยความรักความเมตตา ขอให้ใจของเราได้ฝึกฝนสติและความสงบเหมือนเป็นการเตรียมตัวออกเดินทางอย่างมั่นคงในวันใหม่ การฝึกใจในตอนตื่นไม่ได้ต้องการความยิ่งใหญ่หรือเวลาเยอะ แต่ต้องการเพียงความเอาใจใส่และความตั้งใจเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้ชีวิตของเรา มีชีวิตชีวาและมีความหมายมากขึ้นทุกวัน ขอเชิญคุณเริ่มต้นฝึกใจในเช้าวันนี้ ลืมตาขึ้นมา สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด รู้ตัวว่าฉันตื่นแล้ว ฉันพร้อมแล้วที่จะมีสติพร้อมใจสงบ ฉันพร้อมแล้วที่จะเผชิญวันใหม่ด้วยใจที่อบอุ่นและเมตตา การฝึกใจไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่เช้า เพียงตื่นมาก็ฝึกใจได้เลย คำถามให้สะท้อนใจ วันนี้ฉันจะฝึกใจด้วยอะไร ฉันอยากให้ใจฉันเป็นอย่างไรในวันนี้ ฉันจะดูแลใจตัวเองอย่างไรเมื่อเจอเรื่องยาก